ที่ขับกับป่าข้าวเขียวขจีค่ะพี่น้องคะ เอามื้อนี้กะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ในอกในใจของเฮา ได้อยู่ใกล้น้ำค่ะพี่น้องคะ มีความเย็นสบายท้องฟ้ากะก้อนสีฟ้ากะเทสาก็เลยพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ของทุ่งนาค่ะพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ ธรรมชาติสวยงามยามมื้อแลงค่ะพี่น้องสำหรับของทุ่งนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ ยายสามักมาเบิ่ง ยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง ยามกลางเว็นก็ร้อนเสียเหลือเกิน ก็เลยพาเพิ่นไปกินอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พู้นนะน้ำห้วยมาน้ำไหล ขับกับ ตะเว็นกับมื้ออื่นมื้อหลังเราจั่งมาชมใหม่เนาะค่ะเนาะ ยายสาเบิ่งแล้วว่าพอเอางัวเข้าคอกแล้ว เดี๋ยวยายสาไปเอางัวเข้าคอกก่อนเด้อค่ะหม้องยายสาอยู่นะคะพี่น้อง หม้องหาอยู่หากิน ของยายสาค่ะพี่น้อง ใส่เบ็ดก็พอได้ยายสาก็พอได้รับ อานิสงส์ในน้ำห้วยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ อุ้ยนกกำลังบินมางามแท้ บรรยากาศธรรมชาติค่ะพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามยามมื้อแลงค่ะพี่น้องสำหรับของทุ่งนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ คือเก่าค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นไหลมาจากห้วยค่ะพี่น้องเพิ่นไหลมาตามห้วยนี่แหละ ไหลมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องโอ้ยยายสาตกใจกำลังถ่ายคลิปอยู่จั่งใดได้ยินเสียงนึกว่าน้ำพัดอีหยังยายสาก็พอได้รับ อานิสงส์ในน้ำห้วยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ อุ้ยนกกำลังบินมางามแท้ยายสามักมาเบิ่ง ยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง ยามกลางเว็นก็ร้อนเสียเหลือเกิน ก็เลยพาเพิ่น โอ้ยนี่ล่ะคือธรรมชาติค่ะพี่น้อง ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ ได้น้ำห้วยนี่ล่ะที่ซอยค่ะพี่น้องคะถึงสิอื่น บ่ตกอยู่นายายสาแต่ว่าก็มีน้ำหม้องยายสาอยู่นะคะพี่น้อง หม้องหาอยู่หากิน ของยายสาค่ะพี่น้อง ใส่เบ็ดก็พอได้กินอยู่เด้อค่ะพี่น้องคะ พู้นนะน้ำห้วยมาน้ำไหล ขับกับ ตะเว็นกับของเราค่ะทุกคน ตอนนี้เขาก็เห็นความเขียวขจีไปเบิดแล้วค่ะพี่น้องคะ เห็นท้องฟ้า โอ้ย ยายสาตกใจ กำลังถ่ายคลิปอยู่จั่งใดได้ยินเสียงนึกว่าน้ำพัดอีหยัง มื้ออื่น มื้อหลังเฮาจั่งมาชมใหม่เนาะค่ะเนาะ ยายสาเบิ่งแล้วว่าพอเอางัวเข้าคอกแล้ว เดี๋ยวยายสาไปเอางัวเข้าคอกก่อนเด้อค่ะ คือเก่าค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นไหลมาจากห้วยค่ะพี่น้อง เพิ่นไหลมาตามห้วยนี่แหละ ไหลมาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เพื่อน พี่ป้าน้าอาเพื่อนของเราทุกคน จะมาชมวิวยามมื้อแลงของทุ่งนาพี่น้องคะ ค่ำแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ หม่องยายสาอยู่นะคะพี่น้อง หม่องหาอยู่หากินของยายสาค่ะพี่น้อง ใส่เบ็ดก็พอได้ของเราค่ะทุกคน ตอนนี้ข้าวก็เห็นความเขียวขจีไปเบิดแล้วค่ะพี่น้องคะ เห็นท้องฟ้าหม่องยายสาอยู่นะคะพี่น้อง หม่องหาอยู่หากินของยายสาค่ะพี่น้อง ใส่เบ็ดก็พอได้ ที่ขับกับป่าข้าวเขียวขจีค่ะพี่น้องคะ ยายสาก็พอได้รับอานิสงส์ในน้ำห้วยนี่แหละค่ะพี่น้อง เวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ อุ้ย นกกำลังบินมางาม ของทุ่งนาของเฮาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้รู้สึกว่าฝนบ่ตก ฟ้ากะสวยงามค่ะพี่น้อง ก็เลยอยากให้เพื่อนๆเห็นความสวยงามของห้วยยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง ห้วยตึง ที่บรรยากาศธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ ธรรมชาติสวยงามยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง สำหรับของทุ่งนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ คือเก่าค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นไหลมาจากห้วยค่ะพี่น้อง เพิ่นไหลมาตามห้วยนี่แหละ ไหลมาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เพื่อน พี่ป้าน้าอาเพื่อนของเราทุกคน จะมาชมวิวยามมื้อแลงของทุ่งนาเพื่อน พี่ป้าน้าอาเพื่อนของเราทุกคน จะมาชมวิวยามมื้อแลงของทุ่งนา ได้กินอยู่เด้อค่ะพี่น้องคะ พุ้นนะ น้ำห้วยมา น้ำไหล ขับกับตะเว็นกับในอกในใจของเฮา ได้อยู่ใกล้น้ำค่ะพี่น้องคะ มีความเย็นสบาย ท้องฟ้ากะก่อนสิฟ้ากะบ่มีฮอดแดด แดดก็ไปแล้วค่ะพี่น้อง ตะเว็นก็ตกดินแล้วเรียบร้อยค่ะ หม่องยายสาอยู่นะคะพี่น้อง หม่องหาอยู่หากินของยายสาค่ะพี่น้อง ใส่เบ็ดก็พอได้ ยายสาตกใจ กำลังถ่ายคลิปอยู่จั่งใดได้ยินเสียงนึกว่าน้ำพัดอีหยัง หม่องยายสาอยู่นะคะพี่น้อง หม่องหาอยู่หากินของยายสาค่ะพี่น้อง ใส่เบ็ดก็พอได้ ยายสาตกใจ กำลังถ่ายคลิปอยู่จั่งใดได้ยินเสียงนึกว่าน้ำพัดอีหยัง โอ้ย นี่ล่ะคือธรรมชาติค่ะพี่น้อง ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะได้น้ำห้วยนี่ล่ะที่ซ่อยค่ะพี่น้องค่ะ ถึงสิพี่น้องค่ะ ค่ำแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ หม่องยายสาอยู่นะคะพี่น้อง หม่องหาอยู่หากินของยายสาค่ะพี่น้อง ใส่เบ็ดก็พอได้ ยายสามักมาเบิ่งยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง ยามกลางเว็นก็ฮ้อนเสียเหลือเกิน ก็เลยพาเพิ่น เอา มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ยายสาก็พอได้รับอานิสงส์ในน้ำห้วยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ อุ้ย นกกำลังบินมางามค่ะของเราค่ะทุกคน ตอนนี้ข้าวก็เห็นความเขียวขจีไปเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เห็นท้องฟ้าแล้งปานใด ก็มีน้ำห้วยนี่ล่ะสิซ่อยให้ยายสาได้เฮ็ดนาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกปีค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ ธรรมชาติสวยงามยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง สำหรับท้องทุ่งนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแสงกะสาดมาห้วยตึงก็ยังคงมีความสวยงามของธรรมชาติอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย นี่ล่ะคือธรรมชาติค่ะพี่น้อง ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะได้น้ำห้วยนี่ล่ะที่ซ่อยค่ะพี่น้องค่ะ ถึงสิของทุ่งนาของเฮาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้รู้สึกว่าฝนบ่ตก ฟ้ากะสวยงามค่ะพี่น้อง ยายสาตกใจ กำลังถ่ายคลิปอยู่จั่งใดได้ยินเสียงนึกว่าน้ำพัดอีหยัง ยายสาตกใจ กำลังถ่ายคลิปอยู่จั่งใดได้ยินเสียงนึกว่าน้ำพัดอีหยัง สวัสดีตอนแลงค่ะพี่น้องค่ะ ยายสาพามาชมบรรยากาศ ยายสาตกใจ กำลังถ่ายคลิปอยู่จั่งใดได้ยินเสียงนึกว่าน้ำพัดอีหยัง คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพิ่นไหลมาจากห้วยค่ะพี่น้อง เพิ่นไหลมาตามห้วยนี่แหละ ไหลมาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงค่ะพี่น้องคะ ยายสาพามาชมบรรยากาศ กำลังสิค่อยต่ำลง ตกดินเรียบร้อยค่ะพี่น้อง โอ้ย ยายสาตกใจ กำลังถ่ายคลิปอยู่จั่งใดได้ยินเสียงนึกว่าน้ำพัดอีหยัง ยายสาก็พอได้รับอานิสงส์ในน้ำห้วยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ อุ้ย นกกำลังบินมางามแท้ สวัสดีตอนแลงค่ะพี่น้องคะ ยายสาพามาชมบรรยากาศ เอา มื้อนี้กะส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ที่ขับกับป่าข้าวเขียวขจีค่ะพี่น้องคะ ที่ขับกับป่าข้าวเขียวขจีค่ะพี่น้องคะ โอ้ย ยายสาตกใจ กำลังถ่ายคลิปอยู่จั่งใดได้ยินเสียงนึกว่าน้ำพัดอีหยัง ที่ขับกับป่าข้าวเขียวขจีค่ะพี่น้องคะ ในอกในใจของเฮา ได้อยู่ใกล้น้ำค่ะพี่น้องคะ มีความเย็นสบายท้องฟ้า